เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจได้ คนจะซื้อเพราะเราไม่ได้ซื้อเพราะสินค้านะครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับ Biz idol ของเราในวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือโค้ชเจมส์ยุทธศิลป์ทิวทรัพย์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชเจมส์ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นโค้ชทางด้านธุรกิจที่แบบว่ามีพลังล้นเหลือจริงๆ
ทุกๆธุรกิจบนโลกใบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ถ้าธุรกิจนั้นต้องสร้างผลกำไรทั้งหมดล้วนแล้วแต่ต้องเกี่ยวกับการขายทั้งนั้น
ค่ะ
สินค้าเมื่อมีการเปลี่ยนมือมันจึงเกิดกำไรถูกต้องไหมครับหรือแม้แต่กระทั่งในหลายๆธุรกิจที่ไม่ได้มีสินค้าจับต้องได้เป็นรูปธรรมตัวอย่างเช่นธุรกิจที่ขายงานด้านของการบริการตรงนี้ก็ต้องมีทักษะงานขายเข้ามาเกี่ยวข้องเรียกได้ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันหลีกเลี่ยงงานขายไม่ได้เลย
ค่ะ
ครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่บางคนก็อยากจะขายแต่รู้สึกว่าไม่ถนัดในเรื่องของการขาย
อืม
จะต้องทำยังไงถึงเขาจะมีความถนัดหรือว่าชื่นชอบขึ้นมา
จริงๆตรงนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากของมนุษย์ถ้าเกิดฉันจะไปทำงานขายรู้สึกงานขายจะไม่ค่อยเข้ากับจริตฉันเท่าไหร่
ค่ะ อืม
รู้สึกว่างานขายนี่จะต้องคอยไปตื้อง้อขอให้เขาซื้ออะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับจริงๆต้องบอกว่าเราสังเกตได้เลยถ้าใครที่บอกว่าไม่ชอบงานขายไปถามว่าเลยเคยขายหรือยังไม่มีใครเคยขายแล้วครับ
ค่ะ อืม อ๋อหมายถึงว่าคนที่ไม่ชอบส่วนใหญ่จะไม่เคยผ่านงานขาย
ถูกต้อง ทีนี้ประเด็นคืออ้าวตัวเองก็ไม่เคยขายแล้วทำไมถึงไม่ชอบงานขาย
อ๋อถ้าถามกบนะคะกบเรื่องงานขายนี่คือหนึ่งเป็นคนกลัว
เป็นคนกลัว
กลัวไม่กล้าไปขายเพราะว่าเราไม่มีทักษะเกี่ยวกับเรื่องของการขาย
ผมถามคุณกบนิดนึง สิ่งเหล่านี้สิ่งที่เมื่อสักครู่นี้คุณกบพูดมาเนี่ยเกิดขึ้นหรือยัง
ค่ะ กลัวไว้ก่อนค่ะ
ยังใช่ไหมถูกไหม
ยังไม่เกิดขึ้นแต่แค่จินตนาการไว้ก่อน
ถูกต้อง ถูกต้องนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นของคนทั่วไปคนส่วนใหญ่จะกลัวในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น
อืม
กรอบประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางทีเนี่ยช่วงระยะเวลาในการใช้ชีวิตมาเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินได้ฟังหรือดูทีวีอาจจะเคยดูโฆษณานักขายเป็นเหมือนแมลงสาบต้องไปเคาะบ้านเขาต้องเดี๋ยวเข้าไปปั๊บเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำสาด
เออ เหมือนเป็นตัวน่ารังเกียจอะไรอย่างนี้นะคะ
อะไรประมาณนี้เป็นต้นจริงๆมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น
อืม ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่จินตนาการเราคิดไปก่อนแล้วเรามีความรู้สึกว่างานขายเป็นเรื่องยาก
อืม ค่ะ
เราสร้างกรอบความกลัวขึ้นมาเอง
ค่ะ
นะครับ ถามใหม่
อืม
สังเกตคุณกบมีเพื่อนนักขายอยู่บ้างไหมเพื่อนที่อยู่ในวงการ
อ๋อมีค่ะมีเยอะค่ะ
ทุกวันนี้เขาก็ยังทำงานประเภทนี้อยู่ไหม
ทำค่ะ
ถูกไหมสังเกตดิธุรกิจเนี้ยหรืออาชีพประเภทนี้คนในไม่อยากออกคนนอกไม่อยากเข้า
ทำค่ะ แต่เราก็มีความรู้สึกไงว่าคนที่เขาขายอยู่เขาอาจจะรักเขาอาจจะชอบในด้านนั้นแต่คนที่ไม่เคยก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยแต่ฉันก็ไม่ได้ชอบเรื่องงานขาย
ดังนั้นประเด็นคือว่าเราต้องเข้าไปค้นหาด้วยว่าแล้วอาชีพนี้มันมีเสน่ห์ยังไง
อื
ผมกล้าพูดได้เลยว่าจริงๆแล้วอาชีพของงานขายเนี่ยนะครับ
ม ค่ะ
เป็นอาชีพที่สร้างผลกำไรทางตรง ที่มหาศาลที่สุดในบรรดาทุกๆอาชีพที่เรารู้มาแล้วเพราะประเด็นคือเมื่อสินค้าไปเงินมันมาเมื่อสินค้าไปเงินมันมานะครับมันก็จะแตกต่างจากงานประจำหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าวันนี้เราไม่ชอบงานขายเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างแรกเลยเราต้องปรับทัศนคติตัวเองใหม่
อืม
หลายคนที่ไม่ชอบงานขายเพราะมีความรู้สึกว่านักขายเนี่ยกำลังเข้าไปสร้างปัญหาให้กับเขาด้วยการไปยัดเยียดสินค้าด้วยการเข้าไป
อืม
เหมือนไปตื้อเขาไปทำให้เขาหนักใจลำบากใจ
เหมือนมีประสบการณ์ที่ไม่ดี
คิดแบบนี้เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยเราจะทำธุรกิจงานขายไม่ได้เลย
อืม
นะครับ
คือต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ก่อน
เพราะฉะนั้น mindset ที่ถูกต้อง
ค่ะ
ของนักขาย เวลาเราไปเราต้องไม่ไปในฐานะที่เราเข้าไปยัดเยียดเขา
อืม
หรือเราเข้าไปสร้างปัญหาให้เขาหรือเราเข้าไปสร้างความหนักใจให้เขานักขายที่ดีต้องมีทัศนคติที่ว่าวันนี้ 1. เขาต้องเป็นผู้ให้ 2. เขาต้องเป็นนักแก้ปัญหา
ค่ะ
ถามคุณกบนิดนึงถ้า วันดีคืนดีมีใครสักคนเดินมาหาคุณกบแล้วบอกคุณกบขอปรึกษาเรื่องนี้หน่อยสิขอปรึกษาเรื่องนั้นหน่อยสิคุณกบจะรู้สึกยังไง
อืม อ้าวก็รู้สึกดีถ้าเกิดพูด
รู้สึกดีใช่ไหม
ถึงการขอปรึกษาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างงี้
แสดงว่าเขาค่อนข้างจะไว้ใจเราเชื่อใจเรารู้สึกว่าเราเป็นเอ็กซ์เพรสด้านนู้นด้านนี้หรอกไหมครับ
อืม ค่ะ
นักขายก็เหมือนกันวันนี้เนี่ยผมอยากให้นักขายทุกคนน่ะมองตัวเองให้เป็นนักแก้ปัญหาซะ
อืม
แก้ปัญหาด้วยอะไรสินค้าของคุณสามารถไปช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้าง
อืมกำลังจะต้องบอกว่าตัวสินค้าคนขายเองต้องมีความมั่นใจในตัวสินค้าก่อน
ถูกต้อง
ว่าเจ้าตัวสินค้านี้ มันมีข้อดียังไง
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการก็แล้วแต่
อย่างงี้ใช่ไหมคะ อา
คุณรู้จักสินค้าหรือบริการคุณดีมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณรู้จักคุณจะรู้เลยว่าสินค้าของคุณหรือบริการของคุณเนี่ยมันเข้าไปช่วยตอบโจทย์หรือแก้ปัญหาชีวิตของคุณยังไง
อืม ค่ะ